สำหรับประเด็นสาระที่เราจะนำเสนอเป็นความรู้เป็นความเข้าใจในเช้าวันนี้นะครับก็คงมาจากคำถามจากพี่น้องเกษตรกรที่ติดตามฟังในรายการหรือท่านอาจจะไปได้ฟังข้อมูลมาจากเพื่อนชาวสวนหรือจากในโลกของสื่อโซเชียล นั่นก็คือประเด็นเรื่องของการออกดอกของทุเรียนประเด็นที่ผมได้นำเรียนมาตลอดนะครับว่ากรณีการศึกษาในด้านวิชาการเนี่ย เราก็จะมี2หลักสูตร คือ2สูตรที่ตั้งแต่ในอดีตก็คือ พี่น้องเกษตรกรจะได้ยินนักวิชาการหรือผู้เชี่ยวชาญพูดถึงคำว่า CN ratio นั่นก็เป็นสัดส่วนระหว่างในส่วนของพลังงานที่ได้รูปที่พืชได้สังเคราะห์แสงมาในรูปของคาร์โบไฮเดรตกับในส่วนของไนโตรเจน แต่มาในส่วนของรายการของเรา ซึ่งก็จะเป็นสูตรในลักษณะของทางวิชาการอีกสูตรหนึ่งก็คือความสมดุลระหว่างฮอร์โมน2ตัวก็คือฮอร์โมนไซโตไคนินซึ่งเป็นฮอร์โมนที่สั่งการให้ออกดอกซึ่งเกิดจากความเครียด เป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งสัดส่วนของฮอร์โมน GA หรือ gibberellic acid เพราะฉะนั้นจะกลายเป็น2สูตรซึ่งก็แล้วแต่ในมุมมองของ ผู้ที่จะนำไปสู่การปฏิบัติแต่หลักการนั้นก็คือหลักการที่เป็นโครงสร้างภายในของต้นทุเรียน ประเด็นในส่วนของข้อสงสัยที่ได้สอบถามมา ก็คือในเรื่องของการพัฒนาตาดอก ทำไม บางสวน ถึงกล่าวคำว่าใบก็มาดอกก็เดิน คือใบอ่อนก็ออกดอกก็ออก พี่น้องเกษตรกรครับในกรณีนี้เนี่ย เราต้องเข้าใจนะครับว่ามันเป็นเรื่องของความ คำสั่งภายในต้นระหว่าง ความสมบูรณ์กับความสมดุล นั่นหมายความว่าคำสั่งภายในต้นทุเรียนสั่งให้ออกดอกแล้วนะครับเป็นคำสั่งให้ออกดอกแล้ว และในส่วนของ เมื่อออกดอกแล้วเนี่ย ปัจจัยที่เราให้ปัจจัยที่เราสนับสนุนปัจจัยที่เราเร่งส่วนหนึ่งกับสภาพ ของคำสั่งภายในต้นก็คือถ้าดอกออกมาแล้วถ้าไม่มีใบอ่อน ถ้าไม่มีใบใบเหล่านั้นจะต้องพัฒนาเพื่อที่จะนำเอาพลังงานที่ผลิตเนี่ยมาเลี้ยงผล ถ้าเลี้ยงผลไม่ได้ก็จะต้อง ล้มตายไปเพราะฉะนั้นคำสั่งจึงเป็นคำสั่งภายใน แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเกิดกับ กลุ่มผู้ทำสารเพราะอะไรเพราะว่าในเชิงบังคับ ซึ่งในคลิปที่ผ่านมา เราให้สารในอัตราที่สมดุลคือแค่ควบคุมใบอ่อน จนกระทั่งทุเรียนออกดอกได้เมื่อออกดอกได้แล้วคำสั่งเหล่านี้หมดไปจากสาร คือฮอร์โมนตัวแพคโคบิทาโซนระดับฮอร์โมน GA หรือ gibberellic acid ก็จะสูงขึ้นตอบได้ว่ากรณีนี้ นั่นหมายความว่าคำสั่งภายในต้นเนี่ยเขาสั่งให้ออกดอกแล้วเมื่อออกดอกแล้วเขาก็ต้องเปลี่ยนแปลงจากองค์ประกอบอื่นๆให้เป็นการพัฒนาใบ ดังนั้นในสูตรสำเร็จก็คือได้ทั้งดอกและได้ทั้งใบ ประเด็นในส่วนของกรณีทำสารแต่ถ้าเป็นกรณีธรรมชาติล่ะกรณีธรรมชาติเราจะสังเกตนะครับว่าทุเรียนนั้นจะผ่านการพัฒนาใบมาจนกระทั่งครบ3เดือน มาเจอสภาพอากาศเอื้อมหน่วยเขาก็ออกดอก พอหลังจากออกดอกแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ เราจะเห็นว่าในระยะออกดอกเราก็บังคับน้ำ พอผ่านระยะการเจริญเติบโตของดอกเราก็เริ่มเร่งที่จะให้ผลผลิตโทษนะครับให้ปัจจัยการผลิต หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะไปสะสมจนกระทั่ง พอถึงระยะดอกบาน ก็อาจจะแตกใบอ่อน ถ้าสภาพอากาศเปลี่ยนแปลง หรือ ในกรณีที่ การพัฒนาตรงนี้เนี่ยเรายังควบคุมอยู่ ไปจนกระทั่งถึง4เดือน ผลอ่อนในระยะ1เดือน30วัน แตกใบอ่อนออกมาอีก พอแตกใบอ่อนออกมาก็ปัญหาก็คือการหลุดร่วงอันนี้คือวงจรที่ผมอธิบายให้เห็นภาพในเบื้องต้น ระหว่าง กรณีประเด็นคำถามว่าทำไมบางสวน ได้ ใบอ่อนพร้อมดอกจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเป็นการสั่งให้ออกดอกก่อนแล้วหลังจากนั้นใบอ่อนเขาจึงพัฒนาออกมา เพราะฉะนั้นในกลุ่มนี้เนี่ยเราก็จะต้องบำรุงไปทั้งใบและบำรุงทั้งดอกควบคู่กันไป เมื่อสรุปสุดท้าย เราจะไม่พบปัญหาใบอ่อนในระยะ ดอกบานก็ไม่พบ ดอก บานเสร็จติดผล30วันก็ยังไม่พบใบอ่อน เราอาจจะไปพบปัญหาใบอ่อนในช่วงก่อนการเก็บเกี่ยว คืออายุที่ประมาณ90วัน นั่นคือวงจรของเขา ทีนี้เราย้อนกลับถอยกลับมาดูประเด็นในเรื่องของพฤติกรรมในการออกดอกของทุเรียน ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าการที่ทุเรียนจะออกดอกได้นั้นเนี่ยถ้าเราจะเปรียบเสมือนกับระบบ ผมยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆก็คือระบบน้ำภายในสวน คือเรามีปั๊ม น้ำก็จะส่งไปตามท่อเมนไปท่อย่อยท่อเมนก็เหมือนลำต้นนะครับท่อย่อยก็ ตัวกิ่งแล้วก็ไปสู่ปลายก็คือเป็นท่อแยก แล้วก็หัวจ่ายน้ำ ในเริ่มต้นจากการที่เราปั๊มน้ำเข้าไปเนี่ย เราจะเห็นนะครับว่า หัวจ่ายที่อยู่ใกล้ปั๊ม จะเริ่มปล่อยน้ำก่อน แต่ในขณะเดียวกันยังไม่มีแรงดัน จนเมื่อน้ำนั้นดันไปสู่ปลายสุด เมื่อดันไปสู่ปลายสุดของท่อ แล้วเราปิดหัวทั้งหมดเราปิดหัวทั้งหมดเลยเราไม่จ่ายน้ำจะเกิดอะไรขึ้น แรงดันก็จะดันกลับลงมานะครับดันกลับลงมาที่ปั๊ม นั่นหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าในระหว่างการเจริญเติบโต ของการพัฒนาคือแรงดันในการที่จะทำให้ทุเรียนออกดอกได้นั้น เราก็จะต้องเข้าใจว่าใบแก่ ทุเรียนใบแก่ใบสมบูรณ์ก็เปรียบเสมือนแรงดันที่สมดุลแล้ว เหมือนกับเราปิดหัวน้ำปลายน้ำทั้งหมดเลยเราปิดวาล์ว น้ำก็จะมีแรงดันกลับเมื่อแรงดันกลับก็เท่ากับว่าเขาก็จะต้องไม่แตกใบอ่อน และเขาก็จะย้ายพลังงานจาก ปลายเนี่ยดันกลับลงมาที่ท้องกิ่ง แต่ถ้าเราดันมากเกินไปล่ะ ถ้าดันมากเกินไปก็ท่อแตก ถ้าท่อแตกเปรียบเสมือนอะไรก็เปรียบเสมือนกับว่าเมื่อเราดันขึ้นไปตลอดเหมือนกับเราไปเปิดวาล์วที่ปลาย ต้นหรือที่ปลายน้ำ น้ำก็จะถูกดันออกนั่นหมายความว่าแรงดันกลับก็จะไม่มีก็จะเป็นเรื่องของการใช้น้ำก็คือใช้พลังงานไปเพื่อการแตกใบอ่อนนั่นเองเพราะฉะนั้นในส่วนของประเด็นตรงนี้เนี่ย เราจึงมักแต่จะได้ยินครับหรือในรายการของเราก็จะบอกว่าเราจะต้องให้น้ำนะแต่ให้น้ำในอัตราที่สมดุล หมายความว่าถ้ากรณีที่ ทุเรียนเนี่ยยังอยู่ในระยะสะสมเราก็ให้น้ำได้ตามปกติ แต่พอเราเข้าสู่ระยะการส่งเสริมการออกดอกเราก็จะต้องลดปริมาณน้ำลง ถ้าเป็นกรณีธรรมชาติก็เหลือแค่ 30% ของเวลาไม่ใช่รัศมีทรงพุ่มนะครับเป็นของเวลาเคยให้ชั่วโมงก็เหลือประมาณสัก20นาที30นาทีแต่ถ้าเป็นกลุ่มทำสารเคยให้ชั่วโมงนึงเนี่ยก็จะเหลือแค่30นาทีถึง50นะ30นาทีคือครึ่งหนึ่งคือ20ถึง30ต่างกันตรงนี้ตรงที่ให้ถ้าเป็นกลุ่มทำสารก็จะให้น้ำมากนิดนึงเพื่อให้เกิดแรงดัน ในจังหวะที่สมดุล ดังนั้นเมื่อเกิดสภาวะครบถ้วน ถ้าเป็นสูตรเดิมนะครับก็คือ มีคาร์โบไฮเดรตเยอะมีแป้งเยอะมีน้ำตาลเยอะ แต่ไนโตรเจนต่ำเขาก็จะถึงจุดสมดุลอันนี้คือสูตรสมัยก่อนที่เป็นตำราในประเทศไทย แต่พอมาปัจจุบัน เขาก็เปลี่ยนมาเป็นฮอร์โมน2ตัวระหว่างเมื่อฝนทิ้งช่วงเราบังคับน้ำระดับจิ๊บลดลง ก็ถึงจุดสมดุลเพราะไซโตไคนินก็เกิดขึ้นจากภาวะความเครียด ก็จะกลายเป็นคำสั่งให้ออกดอก พอคำสั่งให้ออกดอกแล้วเนี่ยนะครับเราก็ต้องเข้าใจว่าคำสั่งเหล่านั้นเปลี่ยนแปลงได้ไหมได้ครับ เราอาจจะได้ยินคำอยู่คำพูดหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นปฏิภาคกลับหมายความว่า เมื่อสถานะอากาศคือต้นสมบูรณ์ พร้อม ใบแก่พร้อมหรือใบเพสลาติดแก่พร้อมสองแต่ ปรากฏว่าอากาศไม่เอื้อมีฝนตกมีไนโตรเจนสูงมีการกระตุกของฝน ถ้าฝนตกลงมาไนโตรเจนสูงขึ้น ก็ออกดอกไม่ได้ หรือไนโตรเจนสูงขึ้นมาบวกอากาศร้อนชื้นก็เป็นฮอร์โมน GA หรือ gibberellic acid สูงขึ้น คำสั่งเหล่านั้นก็จะเปลี่ยนให้ไม่ออกดอก เมื่อไม่ออกดอกก็จะมีคำสั่งใหม่ให้เป็นใบขึ้นมาทันทีเพราะฉะนั้นจึงกลายเป็นเรื่องที่เราก็นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับเป็นความรู้ความเข้าใจ ว่าบางครั้ง ทำไมดอกทุเรียนต้องออกมาถึง2ขยัก3ขยัก แต่ที่ผ่านมาเนี่ยดอกปนแขนงอันนี้คือคำตอบ ส่วนกรณีที่2ดอกออกมาแล้ว ไม่เพิ่ม ไม่พัฒนา ประเด็นตรงนี้ก็คือ ย้อนข้อมูลกลับไปว่าแรงดัน ในส่วนของสิ่งที่เราให้มาเนี่ยยังไม่เพียงพอพอเขาส่ง ไปถูกใบจะต้องย้อนพลังงานกลับเพราะฉะนั้นในกรณีที่ดอกไม่พอดอกไม่พัฒนา แทนที่เราจะไปกระตุกหรือไปกระตุ้นให้เกิดการออกดอกมันไม่ใช่ครับก็จะต้องกลายเป็นว่าเราจะต้องไปเสริมในเรื่องของการสะสมพลังงานคือย้ายพลังงานลงมาเพื่อเพิ่มปริมาณตาดอก อันนี้ก็คือกรณีที่ตาดอก ไม่พอตาดอกไม่พัฒนา แต่ถ้าในกรณีที่มันพัฒนาเร็วเป็นทั้งดอกเป็นทั้งไข่เป็นทั้งแขนง ตรงนี้เนี่ยมันเกิดจาก คำสั่งภายใน ซึ่งอาจจะเป็นเฉพาะเวลานั้น เราเข้าใจครับว่าในกรณีกลุ่มผู้ทำสารเนี่ยการพัฒนาแค่5วันหรือ7วันเขาก็จะเปลี่ยนแปลงเพราะนั้นเมื่อคำสั่งตรงนี้เป็นแขนงอีก5วันถ้าเราจัดการถูกต้องคำสั่งนั้นก็จะเป็นดอกต่อไป ในตำแหน่งคนละตำแหน่งตาดอก แต่ถ้าคำสั่งนั้นออกมาเป็นแขนงแล้ว เราก็ปล่อยให้เขาพัฒนาไปเพียงแต่เราไปดูปริมาณและความสมดุล ช่วงนี้เราพักฟังสิ่งที่ดีๆกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ
แล้วประอะไรนะอ๋อประกันคุณภาพ
ต่อไปเป็นรายงานข่าวในช่วงสภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้บริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัดขอให้พี่น้องชาวสวนทุกท่านหันกลับมามองต้นทุนการผลิตและการพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้สูงขึ้นเพื่อจะได้มีกำไรสูงสุด
ใช่เพราะเราใช้ปุ๋ยไบโอเมอร์มาตลอดทั้งสูตรกระตุ้นใบ 30 12 12 บำรุงใบก็ 20 20 20 สะสมการออกดอกใช้สูตร 7 23 34 แถมยังมีเอ็กซ์ตร้าเคที่ละลายน้ำเยี่ยมคุณภาพดีมีกำไรทุกปี
หาซื้อปุ๋ยไบโอเมอร์เอ็กตร้าเคได้ที่ร้านเคมีเกษตรทั่วไปและชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ข่าวเด็ดเทคโนครอปตอนทำใบทุเรียนให้ใหญ่ชั้นใบมากเมื่อต้นทุเรียนแตกใบอ่อนแล้วควรบำรุงให้ใบสมบูรณ์โดยการฉีดพ่นเทรนเนอร์และไฮพาวเวอร์15 15 15 พ่น 2-3 ครั้งจะทำให้ใบทุเรียนใหญ่ชั้นใบมากใบหนาเขียวเข้มดำมันอย่าลืมทำใบทุเรียนให้ใหญ่ชั้นใบมากใบหนาเขียวเข้มดำมันใช้เทรนเนอร์และไฮพาวเวอร์15 15 15 ผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอป
ไฮแม็กคือธาตุอาหารเสริมแมกนีเซียมที่เหมาะใช้ฉีดพ่นกับพืชทางใบ ควรใช้ไฮแม็กฉีดพ่นระยะพืชแตกใบอ่อน เพื่อเร่งใบอ่อนของพืชให้แก่เร็วขึ้น ปัญหาทุเรียนแตกใบอ่อนลูกร่วงจะหมดไป เมื่อใช้ไฮแม็กใช้ไฮแม็กฉีดก่อนเก็บทุเรียน 2 เดือนไฮแม็กจะช่วยให้ทุเรียนแก่เร็วขึ้น และช่วยให้สีเนื้อเหลืองน่ารับประทานยิ่งขึ้นไฮแม็กเป็นผลิตภัณฑ์ของห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร หาซื้อได้ที่ร้านชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา และร้านเคมีเกษตรทั่วไป
มาแล้วครับพี่สูตรจากอิตาลีแคลเซียมโบรอนของแท้ สะสมอาหารออกดอกออกผลดีแน่ ป้องกันผลแตกก่อนแก่รวยกันแน่ๆงานนี้ ใช้ไซโฟแคลแล้วดีสุดๆส้มโอทุเรียนมังคุดชมพูละมุดก็ดี รวยกันเห็นเห็นแล้วท่านจะเป็นเศรษฐีต้องเลือกใช้ของดีไซโฟแคลซีดีจ้า
ไซโฟแคลสารแคลเซียมโบรอนของแท้สูตรน้ำใสสีฟ้าสำเร็จรูปจากอิตาลี แคลเซียมสูงถึง 15%ใช้ได้กับไม้ผลทุกชนิดและพืชผักต่างๆ ย้ำไซโฟแคลเจ้าของเดียวกับซิลิคอน 2000 ผลิตภัณฑ์คุณภาพของบริษัทเอราวันเคมีเกษตรจำกัดเอราวันเพิ่มผลผลิตชีวิตผาสุก
มาแล้ว มาทาเนตสารแมนโคเซบบวกไทโอฟาเนตเมทิล นวัตกรรมใหม่จากประเทศญี่ปุ่น ทั้งคุมทั้งฆ่าในขวดเดียวกัน ใช้กำจัดราสีชมพู ราดำ ราเข้าขั้วผล และแอนแทรคโนดในพริกและไม้ผลทุกชนิด ใหม่ล่าสุดหากเกษตรกรพบปัญหาโรคราดำและผลเน่าในสละต้องใช้มาทาเนต300 กรัม ร่วมกับโฟลิอาฟอส 400 อัตรา 100 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตร มาทาเนตผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพของบริษัทกรีลิฟจำกัด หาซื้อได้ที่ร้านชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ท่านสามารถที่จะหาซื้อในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน ดังนั้น ในกรณีต่อมา ประเด็นนั้นอยู่ที่ตรงว่าแล้วทำไม การพัฒนาตาดอกที่ผ่านมาในหลายๆปีเนี่ยมันจึงมีลักษณะแบบเดี๋ยวมาเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวมาเดี๋ยวชะงัก นอกจากองค์ประกอบที่เกิด จากความเปลี่ยนแปลงของดินฟ้าอากาศมีผลต่อคำสั่งภายในต้นคือระดับฮอร์โมนไม่สมดุล อีกประเด็นหนึ่งครับ นั่นก็คือเรื่องของการย้ายพลังงานลงมา ถ้าในกรณีที่พลังงานเหล่านี้สะสมไม่เพียงพอ ในระยะแรกการพัฒนาตาดอกเกิดคำสั่ง แต่พอออกคำสั่งแล้วปรากฏว่าพลังงานไม่เพียงพอ พอไม่เพียงพอตาดอกเหล่านั้นก็หยุดการพัฒนา แทนที่เราจะไปกระตุกไปกระตุ้นไปเปิดตาไม่ใช่นะครับ สิ่งที่เราต้องปฏิบัติก็คือเราจะต้องให้น้ำเนี่ยเป็นตัวแรงส่ง ดันขึ้นไปแล้วให้เขาตีถอยกลับนำเอาพลังงานมาที่ท้องกิ่งก็คือการพ่นปัจจัยสะสม ดังนั้นผมจึงพยายามที่จะอธิบายมาตลอดว่าก่อนการพ่นปัจจัยสะสมหรือก่อนการใช้ปัจจัยในการดึงดอกเราต้องให้น้ำก่อนเพื่อให้น้ำเข้าไปสู่จุดสมดุล ภายในต้นเมื่อสมดุลแต่เราไม่ได้ให้มากเหมือนกับกรณีที่ยกตัวอย่างตั้งแต่ช่วงแรกว่าเราเปิดวาล์วน้ำ น้ำขึ้นไปสู่ใบใบก็ดันออกกลายเป็นใบอ่อน เพราะฉะนั้นในเทคนิคการให้น้ำนั้นจึงกลายเป็นเรื่องให้เพื่อแค่นำพาไปสู่ใบแล้วก็ตีกลับลงมา นั่นหมายความว่าปริมาณการให้น้ำส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณ 20% 30% ของเวลา หรือมากที่สุดก็คือ 50% แต่ย้ำนะครับว่าไม่ใช่รัศมี เพราะว่าพี่น้องเกษตรกรที่เป็นกระแสอยู่ในปัจจุบันในโลกของสื่อโซเชียลเนี่ยยังไปยึดระบบเดิมก็คือ ให้น้ำครึ่งวง ให้น้ำครึ่งวงหมายความว่าให้จากโคนต้นออกไปแค่กลางทรงพุ่ม ปลายทรงพุ่มไม่ให้ เพราะมีคนแนะนำมาอย่างนั้น นั่นเป็นกระบวนการที่ถูกต้องในอดีตครับ แต่ปัจจุบันไม่ใช่นะครับ คนละระยะเวลา คนละสิ่งแวดล้อม สมัยก่อนนั้นเราก็เห็นว่าความชื้นสูงฝนตกต่อเนื่องฝน8แดด4 ปัจจุบันวันเดียวเนี่ย3ฤดูได้ ดังนั้นจึงต้องย้ำว่าไม่ใช่ สิ่งที่ถูกต้อง การให้น้ำเพื่อไปกระตุ้นหรือการชักนำให้ออกดอกหรือก่อนพ้นปัจจัยการผลิตเราให้เต็มรัศมีแค่ชายทรงพุ่ม แล้วก็เวลานั้นคือเวลาที่เราถอยลงมา เราก็จะได้ปริมาณน้ำเพราะนี่เป็นความง่ายต่อการตัดสินใจของพี่น้องเกษตรกร ผมย้ำว่า ถ้า เรา มีองค์ประกอบครบถ้วนทุกอย่างแต่ นะครับ แต่เราไม่มีการบริหารจัดการน้ำที่ถูกต้อง พลังงานที่อยู่ที่ใบ เขาก็อยู่ที่ใบ เขาก็จะไม่ย้ายลงมา ถึงย้ายลงมา เขาก็จะค่อยๆเป็นไปอย่างช้าๆ เมื่อถึงจุดจุดหนึ่ง เราก็ยังไม่มีการให้น้ำ การพัฒนาตาเนี่ยเขาจะมีอายุอยู่ 20 วัน ถ้าตาชุดนี้สั่งให้ออกแล้วไม่พัฒนา เขาก็จะฝ่อไป ดังนั้นเราจึงพบว่า กรณีกลุ่มผู้ทำสารที่ให้น้ำไม่ถูกต้องหรือธรรมชาติที่อดน้ำเกินไป เราจะเห็นนะครับว่าตาเนี่ยเขาจะเกิดขึ้นสะสมสะสมมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงโคนกิ่งเลย แล้วพอถึงเวลาที่เกิดฝนตกหรือสภาพอากาศเอื้อหรือเราให้น้ำเต็มที่ ตาดอกก็จะออกมากเกินไป เหมือนกับทุเรียนที่ออกถึงโคนติ่ง หรือว่ามังคุดที่ออกเป็นดอกช่อ เป็นดอกโป๊ยเซียนหรือดอกฝอย นั่นก็คือเหตุว่าเรายังบริหารจัดการน้ำไม่ถูกต้อง กรณีของตาดอกที่ฟอ มันเป็นเรื่องของการที่พลังงานไม่เพียงพอ ย้อนข้อมูลไปอีกนิดนะครับ ว่าการพัฒนาตาดอกเนี่ย ในระยะแรก จะเป็นระยะตาใหม่ ตาสีน้ำตาล ถ้าน้ำมากหรือน้ำถี่หรือฝนตก เขาก็มีโอกาสเป็นแขนง แต่เมื่อเป็นแขนงแล้วสถานะอากาศกลับมาเป็นปกติ ก็จะกลายเป็นตาดอกต่อไป ถ้ากรณีที่สองคือกรณีตาดอกฝ่อแห้ง นั่นหมายความว่าพลังงาน ที่จะนำมาพัฒนาตาไม่เพียงพอ อาจจะเป็นเฉพาะบางตำแหน่ง คือถ้าเป็นบางตำแหน่งเนี่ยมันจะฝ่อเป็นบางตำแหน่งแต่ดอกส่วนใหญ่เจริญเป็นปกติอันนั้นแสดงว่าตำแหน่งตรงนั้นเนี่ยเขาสะสมไม่พอ ตรงนี้จึงเป็นมูลเหตุหนึ่งนะครับที่ผมพยายามอธิบายมาตลอดว่าการรักษาไว้ซึ่งแขนง ที่พอดี ไม่ใช่มากเกินไปนะครับหรือการตัดแขนง ให้เข้าใจง่ายๆนะครับว่า ไม่ว่าสถานะทุเรียนในแต่ละสวนจะเป็นอย่างไร ถ้าในระหว่างนั้นเขาสร้างตาดอกได้แสดงว่าเขาสมดุลเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขาครับไม่ต้องไปขยัน เพราะถ้าท่านขยันท่านไปตัดแขนงเมื่อไหร่ตาดอกจะหายทันที เราต้องเข้าใจว่านี่คือจุดสมดุลของเขา หลายท่านก็บอกอ้าว แล้วอย่างนี้มันไม่ไปแข่งแย่งเหรอ แย่งครับแต่ไม่ใช่แย่งตอนนี้นะครับ คือดอกเนี่ยเขาจะใช้พลังงานไม่มากนักแล้วเราก็จะรีบจัดการพร้อมๆกันคือแต่ง ดอกคือในระยะ เหยียดตีนหนูมะเขือพวงอ่อนพร้อมกับแขนงไปเลยเพื่อตัดการแข่งขันอันนั้นคือเรื่องที่เราจะปฏิบัติ ส่วนในกรณีต่อมาในลักษณะของการพัฒนาตาดอกเนี่ยจากตาสีน้ำตาลอ่อนนะครับก็กลายเป็นตาในลักษณะสีเหลืองอันนี้คือไข่ปลาเป็นตาที่สมดุลแต่ถ้าเปลี่ยนจากตาสีน้ำตาลอ่อนเป็นสีเขียว นั่นหมายความว่าเขาเริ่มหมดพลังงานแล้วมีโอกาสที่จะเป็นใบได้เพราะในระดับของฮอร์โมน ภายในต้นเนี่ยเริ่มเปลี่ยนแปลง กรณีตรงนี้เนี่ยเราอาจจะเห็นการพัฒนาที่ไม่ชัดเจนเราก็ต้องไปดูต่อไปว่า เมื่อเราจัดการ แล้วตาเหล่านั้นพัฒนาเร็วหรือช้า ถ้าเขาหลุดออกมาเร็วก็คือเป็นแขนง แสดงว่า เรามีการจัดการน้ำมากเกินไปหรือพลังงาน มีอยู่แต่คำสั่งภายในต้นเนี่ยเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นในกระบวนการใช้ปัจจัยต่างๆนั้น ถ้าเราจะไล่ลำดับให้ปลอดภัย ก็คือในระยะเหยียดตีนหนู จากไข่ปลา มาเป็นตาปู เพราะฉะนั้นในระยะของการชักนำให้การพัฒนาดอกออกมาก็คือ เป็นตาปูเป็นดอกเหลืองเป็นไข่เหลืองแล้วมีปริมาณพออยู่ในตำแหน่งที่เราไว้ลูกได้คือเป็นตำแหน่งเป้าหมายไม่จำเป็นที่จะต้องให้ลงมาจนถึงโคนกิ่งนะครับเพราะนั่นคือการสูญเสียพลังงานดอกหนึ่งดอกตั้งแต่ออกมาจนกระทั่งถึงบานเสร็จเนี่ยใช้อาหารถึงน้ำหนัก2กรัมแห้ง เพราะฉะนั้นพอลงมาในตำแหน่งไข่เหลืองตรงตำแหน่งที่เราไว้ลูกได้มีความหนาแน่นเพียงพอ เราก็ จัดการในลักษณะของ การให้ความสมบูรณ์การให้ความสมดุลคือการเพิ่มปริมาณน้ำเข้าไปในความถี่ เพื่อที่จะลดคำสั่งในการออกดอกให้เปลี่ยนแปลงมาเป็นในส่วนของภาวะปกติ ก็คือดอกไม่ออกต่อเนื่องจากการให้น้ำถี่นะครับ ไม่ใช่ให้น้ำมากการให้น้ำมากเป็นการกระทุ้งส่งเพื่อให้ดอกเคลื่อนตัวแต่การให้น้ำถี่เป็นการเปลี่ยนแปลงตาดอกมาเป็นตาใบ ดังนั้นในเรื่องเทคนิคเหล่านี้ก็นำมาเล่าสู่กันฟังด้วยเหตุผลเป็นองค์ประกอบว่า ทำไม การพัฒนาตาดอก จึงเปลี่ยนแปลง สรุปในช่วงของท้ายสาระวันนี้ก็คือถ้าเขาเปลี่ยนมาเป็นแขนงก็แสดงว่ามีคำสั่งภายในเปลี่ยนแปลง อันเนื่องมาจาก ฝนตกความชื้นสูงหรือเราให้น้ำมากเกินไปก็จะเป็นฮอร์โมน GA หรือ gibberellic acid ที่สูงขึ้น กรณีต่อมาดอก ในระยะการพัฒนา ไม่พัฒนา คือเป็นตาสีน้ำตาลอ่อนต่อมานานไปจนเป็นตาเขียวก็แสดงว่าพลังงานในดอกไม่มีมาจากไหนไม่ได้ย้ายลงมาจากใบเราก็จะต้องไปจัดการย้ายพลังงานลงมาจากใบมาที่ท้องกิ่งหรือในกรณีที่พัฒนาออกมาแล้ว ปรากฏว่าตาดอกนั้นฝ่อแห้ง การฝ่อแห้งเป็นการตอบให้รู้ว่าเขาหมดหรือขาดพลังงานอาจจะเป็นเฉพาะตำแหน่งตรงนั้นก็ได้นะครับอาจจะเป็นเฉพาะตำแหน่งคือเป็นหมายความว่าในหนึ่งกิ่งเนี่ยเรามีดอกมากมายแต่จะมีอยู่ในตำแหน่งหนึ่ง อาจจะกระจายทั่วกิ่งก็ได้ว่าตาดอกตรงนั้นฝ่อแห้งก็แสดงว่าเขาหมดพลังงานซึ่งถ้าในกลุ่มตาอื่นยังมีปริมาณมากเราก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปแก้ไขอะไรเพียงแต่บอกให้รู้ว่ามันมีความผิดพลาดในเรื่องของ ความสมดุลหรือความสมบูรณ์ภายในต้นพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ